สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ Fishing Kitchen นะครับ ก็มีปลา ซาชิมิปลาสีขนนะครับ มานำเสนอนะครับ ปลาตัวนี้ชื่อปลาสีขนนะครับสำหรับการตกปลาแต่ในตลาดก็คงจะเป็นปลาสีกุนนะครับ อันนี้เป็นปลาที่เราตกกันขึ้นมาเองก็เลยทำซาชิมิกินนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาเต็มๆของมันนะครับ เจ้าปลาสีขน เป็นปลาที่แอนตกขึ้นมาได้ ในคืนที่เราไปตกปลาที่แพสีฟ้าศรีราชากันครับ พอได้ปลาขึ้นมาผมก็จะเจาะที่หัวนะครับ แล้วก็ปาดที่เหงือกตรงแบบนี้นะครับ ปาดเพื่อให้เส้นเลือดใหญ่มันขาดนะครับ ให้มีเลือดออกมาให้หมดนะครับ วิธีนี้เขาเรียกว่าอิเคจิเมะนะครับ อันนี้จุดหนึ่งก็คือ ตรงโคนหาง นะครับ ตัดแบบนี้ตัดให้โดนเส้นเลือดใหญ่นะครับ ให้เลือดมันออกมาจากเนื้อให้หมด แล้วมันจะไม่มีคาว เรามาเริ่มทำตรงนี้ก่อนครับ ตัดที่เหงือกแล้วผ่าท้อง นะครับ แล้วก็ จะดึงออกมาง่ายๆอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ซับให้แห้งนะครับ พอซับแห้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ มาถึงขั้นตอนการ ทำให้เนื้อปลาแห้งหน่อยนะครับ อันนี้ผมจะลืมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ว่าผมจะเก็บปลาเอาไว้ แบบนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เรียกว่า aging คือการเอา กระดาษนะครับ ซับความชื้นจากปลานะครับ ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไปให้ถึงถึงข้างในเลย แบบนี้นะครับ ใส่สักสองแผ่น ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ โอเค แบบนี้เรียบร้อยครับ จากนั้นนะครับเราก็ห่อด้านนอกอีกชั้นหนึ่ง กระดาษมันเล็กไปนิดนึง จริงๆใช้กระดาษม้วนจะดีนะครับ อันนี้ผมเป็นกระดาษแผ่น ถ้ากระดาษม้วนมันก็คือพันรอบไปได้เลย เราทำทั้งสองตัวนะครับ ก็ห่ออีก สักชั้นหนึ่ง โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะใช้ พลาสติกแรป หุ้มมันไว้นะครับ หรือถ้าไม่ใช้พลาสติกแรปก็ใช้ถุงพลาสติกก็ได้ครับ พอใส่เข้าไปแล้วก็ รีดลมให้หมดนะครับ จะออกมาแบบนี้ครับ รีดลมออกให้หมดนะครับ แล้วเราจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ อ่ามาดูกันครับวันรุ่งขึ้นนะครับ ปลาที่เราใส่ตู้เย็นไว้เมื่อคืนนะครับเขาขั้นตอนนี้เรียกว่าเอจจิ้งครับสังเกตดูกระดาษจะเริ่มชื้น กระดาษชื้นเพราะว่า ปลามันคายความชื้นออกมานะครับ เรามาดูกันว่าหน้าตาออกมาเป็นยังไง <coughs> อืมค่อนข้างแห้งดีเลยครับ สังเกตดูที่ตามันครับเห็นไหมครับมันยุบเข้าไปจากความแห้งที่มันคายน้ำออกมานะครับ นี้เรามาดูข้างในกันบ้างครับ กระดาษข้างในก็ ชื้นจากการดูดความชื้นในตัวปลานะครับ แห้งสะอาด นะครับ ค่อนข้างสะอาดดีเลยครับ ไม่มีเลือดไม่มีเมือกติดนิ้วมานะครับ โอเคครับแบบนี้ใช้ได้ ต่อไปนะครับก็เป็นขั้นตอนการแล่ครับ เราก็จะเริ่มจากเจ้าตรงนี้ก่อนเลยครับจะเป็นแนวเกล็ดแข็งๆนะครับที่โคนหางมาถึงกลางตัวนะครับ การตัดเราตัดตรงกลางก็ไม่เข้านะครับเราต้องตัดตรงนี้ เราเริ่มจากตรงปลายสุด ตรงนี้เลยนะครับ แบบนี้ครับ ค่อยๆเลาะจากปลายเข้ามา ตอนนี้ต้องระวังนะครับอย่าให้มีดแฉลบเข้าไป เข้าไปในเนื้อของมันนะครับเราต้อง อยู่ตรงผิวมันเลยครับ เราต้องค่อยๆชำแหละตรงผิวนี่แหละ ใจเย็นๆครับตรงนี้ มันจะอยู่ตรงช่วงนี้ครับสุดแค่ประมาณเลยกลางตัวมานิดหน่อย นะครับ ตรงนี้เหนียวมากนะครับ อันนี้ก็ถ้าทอดก็ไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับถ้าทอดแล้วมันก็แกะออกได้ อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เอาออกเหมือนกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จัดการ ตัดหัวกันครับ เราจะไว้ครีบ ทุกส่วนนะครับเราจะไม่ตัดครีบทิ้งนะครับเพราะว่าเราจะใช้ตรงส่วนก้างกับหัวนั้น เป็นแต่งจานด้วยก้างของมันนั่นแหละครับ ก็จะยากกว่าการที่แล่เอาแต่เนื้อล้วนๆมานะครับ เพราะว่าเราจะต้องรักษาครีบกับก้างเอาไว้ไม่ให้เสียหายด้วยนะครับ ไว้แต่งจาน เนื้อสวยมากครับเนื้อค่อนข้างแห้งหนึบดีนะครับ ไม่มีความลื่นอะไรเท่าไหร่เลยครับ นี้เราแล่ ติดเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งเพราะว่ารักษารูปทรงของปลาไว้นะครับถ้าเอาเนื้อด้านนั้นออกไปเลยนะครับเวลาเราพลิกอีกด้านหนึ่งมาแล่เนี่ยมันจะแบนนะครับมันจะ อ่าแล่ยากนะครับเพราะว่าเป็นปลาที่ค่อนข้างแบนมาก ก็ไม่ค่อยได้ แล่ซาชิมิแบบ เก็บก้างไว้แต่งจานสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ดู ติดติดขัดขัดสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อ่าเหมือนตรงมุมเนื้อจะเยินนิดนึงไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราแต่งมันออก แล้วก็ได้เนื้อมาแล้วครับ ค่อนข้างหนึบๆเลยทีเดียวนะครับ อีกข้างหนึ่งนะครับแล้วก็ แล่อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้วเพราะว่าเราปาดมันออกมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนแรก อ่าเรียบร้อยครับ ต่อไปเป็นก้างนะครับที่เราจะเก็บไว้แต่งจานนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเราจะทำให้เป็นรูปโค้ง ก็มีตัวช่วยครับ คือเจ้านี่ครับไม้ลูกชิ้น ผมจะเสียบตรงหางไปนะครับ จริงๆแล้วไม้ลูกชิ้นเราก็ แช่น้ำหน่อยนะครับมันจะได้ไม่ฝืด เราใช้วิธีหมุนๆหน่อยหมุนนะครับหมุนๆแล้วก็ส่งดันมันไปนะครับ ถ้าหากว่าเราดันมันแรงเกินไปนะครับ ก้างอาจจะหักได้นะครับ แล้วเสียบอ่าเสียบตรงเหงือกได้เสียบอะไรก็ได้นะครับพอดีผม ทำอีเคเจเมปลาตัวนี้ไว้นะครับมันก็เลยมีรูที่หัวนะครับ อันนี้เราก็จัดรูปทรงครับตามต้องการเราต้องการโค้งแค่ไหนแล้วก็ เลื่อนเอานะครับเลื่อนแบบนี้ครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ เราได้ระดับที่ต้องการแล้วนะครับผมจะเอาแค่นี้พอแล้วก็หักไม้ส่วนที่เกินออกไปเลยครับ ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ แล้วก็มาเตรียมแต่งจานครับ ก็จะมีไชเท้านะครับไชเท้าแล้วก็ ใช้ที่ฝานดึงเอานะครับ เสร็จแล้วก็มาเรียงเป็นซ้อนเป็นชั้นอย่างนี้นะครับซ้อนไว้ พอซ้อนได้หลายๆชั้นแล้วนะครับแล้วก็จัดการซอยครับ เราก็จะได้ไชเท้าฝอยแบบนี้ครับ อันนี้เป็นใบหม่อนนะครับใบหม่อนที่ปลูกไว้หลังบ้าน เอามาเป็นแต่งจานได้ครับ ใช้เท้าฝอยครับ ใส่ไปเลย มันก็กรอบๆหวานๆดีนะครับ กินแก้เลี่ยนได้ ได้แล้วครับ ทีนี้เรามาจัดการกับปลาต่อนะครับ ยังมีก้างเหลือนิดหน่อยตรงนี้ครับ แล้วก็ค่อยๆเลาะออกไปนะครับ นี่ออกไปแล้วครับ แล้วก็จัดการให้เรียบร้อยทั้งสองด้านนะครับ นี่ออกไปแล้วครับ ยังไม่หมดนะครับก้าง ยังไม่จบเรื่องก้าง ยังมีตรงนี้ครับ เราก็เอานิ้วสัมผัสดูก็จะรู้ครับว่าตรงเส้นข้างตัวเนี่ยครับ ตรงตะเข็บกลางเนี่ยครับมันจะมีก้างอยู่นะครับ เราก็ใช้เจ้านี่ครับแหนบ ยืมแม่บ้านมาก่อนก็ได้ครับ หรือมีเฉพาะสำหรับงานปลาของเราก็จะดีกว่านะครับ ก็นี่ครับมันจะมี แทรกๆอยู่ แบบนี้เลยครับเห็นไหมครับ ไล่ไปเรื่อยๆครับ ดึงไม่ยากครับ แต่ถ้าตอนเป็นปลาสดผมเคยดึงตอนที่มันสดๆนะ ดึงค่อนข้างยากกว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่า ประมาณว่าเนื้อปลามันมีความนุ่มขึ้นนะครับ จากการที่เราพักปลาทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับ ก็เลยทำให้ดึงง่าย กล้ามเนื้อเส้นเอ็นอะไรก็เริ่มแบบคลายตัวนะครับ อ่า พอเราถอนหมดแล้วนะครับ เราก็เช็คดูอีกที ถ้าจับดูไม่โดนแล้วก็โอเคครับ จบจากก้างนะครับ ก็ยังไม่เสร็จเรียบร้อย ยังมีเจ้านี่ครับ หนัง วิธีจัดการก็ แกะออกมาอย่างนี้นะครับ แกะเหมือนลอกสติกเกอร์เลยครับ อ่า มันจะเหนียวมากครับ โอเค ประมาณนี้ครับ เนี่ยมันจะเป็นเหนียวเหนียวใสๆนะครับ เหนียวมากครับ ไม่มีทางที่เราจะเคี้ยวมันขาดได้แน่นอน ดึงก้างง่ายนะครับ แต่กลับกัน เอาหนังออกยากกว่าครับ เราใช้กระดาษ จับไว้ครับจะได้ไม่ลื่น แล้วเราก็ดึงครับ อ่า อันนี้ไม่ค่อยสวยอย่างที่คิดนะครับ เนื้อท้องฉีกติดมาด้วย ตรงนี้ครับเหนียวมากนะครับ ทีนี้นะครับก็ไม่มีอะไรที่เรากินไม่ได้ติดอยู่เลยนะครับ อันนี้กินได้หมดแล้วครับ เราก็แต่งส่วนที่ลุยๆตรงนี้ออกครับ อันนี้ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ มีเจ้าแมวก็เป็นอาหารเจ้าแมวไป อีกข้างหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะลองค่อยๆทำดูนะครับ อันนี้จะทำช้าๆหน่อย เหนียวครับ เหนียวจริง เหนียวกว่าตอนที่เคยทำปลาสดนะครับ ปลาที่ไม่ได้แช่ตู้เย็นค้างคืนนะครับ เหมือนมันแห้งนะครับ แล้วมันติดแน่นขึ้น แต่แปลกนะก้างถอนง่ายกว่านะครับ ถอนง่ายขึ้น แต่หนังเหนียวขึ้น นี่ผมจะค่อยๆเลาะครับ ออกมาดูดีครับ เมื่อกี้ชิ้นที่แล้วนะครับ เนื้อท้องฉีกติดหนังมาด้วยนะครับ อันนี้ผมก็เลยต้องลองค่อยๆดูครับ เอาละ เรียบร้อยครับ กินไม่ได้ก็ทิ้งไปครับ สวยมากครับตัวนี้ ต่อไปก็ สไลด์ใส่จานเลยนะครับ ก็เขินๆเหมือนกันนะครับ นานๆทำที ถ้าไม่สวยงามยังไงก็ คอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ ผมก็นานๆทำทีเหมือนกัน เจ้าไม้ลูกชิ้นนี่ชักเป็นอุปสรรคซะแล้วครับ อืม เนื้อสวยมากครับ ตอนหั่นนี้รู้สึกเลยนะครับว่ามันหนึบ มันหนึบมากเลยเวลาลากมีด ผมว่าไม้ลูกชิ้นนี่มันเริ่มเกะกะแล้วล่ะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันต้อง มันต้องมี ก็ดูไม่ค่อยถนัดดูขัดตาหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้บ่อยๆกว่านี้ครับ จะได้ อ่าดูคล่องแคล่วขึ้นนะครับ จะทำยังไงให้สวยดี ชิ้นสุดท้าย สุดท้าย สุดท้าย ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เอาละครับ เท่านี้เราก็เสร็จสิ้นกระบวนการ แล่ซาชิมิปลาสีขน แต่งเติมอีกนิดนึงนะครับ ด้วย ต้นหอมซอยละเอียดนะครับ แค่นี้ก็สวยแล้วครับ กินกับวาซาบิโชยุนะครับ หรือถ้าชอบสไตล์ไทยๆก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือถ้าใครไม่ถนัดกิน แบบดิบนะครับ วิธีนี้นะครับ แล่แบบนี้นะครับ ลวกจิ้มได้นะครับ หม้อสุกี้ชาบูอะไร ก็ออกมาน่ากินทั้งนั้นนะครับ Fishing Kitchen นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมจนถึงตอนนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ